Your name?
What's your name? หนึ่งสองสามน่ารักจุ๊บ
Uh-huh.
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณครับ
Wow,
โอ้โห
use this term.
ดูจริงจังเลยเนาะ
แจ็ค
อืม
อะไร
แซ่บมาก
ยังไม่ได้ดูเลยเพิ่งจะดูตะกี้นี้
แซ่บ
ดูจริงดูจังไอ้เจสันยังอะไรเนี่ย
แซ่บ What does that mean?
แจ๊บแซ่บมากแปลว่าอะไรนี่น่า
พี่แจ็ค is very hot.
รัก มาก
Oh no, I can't see that.
ก็บอกว่าจะเป็นเขยไทยไม่เกินจริง
Yes, you can.
ดูแต่มันดูแต่มัน
Yeah. พี่แจ็คสันครับ เล่าให้
แจ็ค
ไม่
พี่ฟังหน่อยสิว่า
สันครับ
นั่งตรงไหนก็ดู
อะไรจะดูแจ็คสันหวังเอ๊ะ
เราจะบอกว่า
ผมถามคุณนะไอ้เจสันยังอะไรเนี่ย
แต่ชีวิต
แจ็คสันหวัง
เออเจสันหวังอะไรเนี่ย
อะไรนะครับ
จะพูดใหม่สิ
สู้ชีวิตแต่ชีวิต
กับผมนะคุณจะเลือกใคร
ดู ดูสภาพ
จริงๆโอ้
ถ้าคุณเลือกมันนะคุณเก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับมัน
แจ็คสัน ชีวิต
แต่ถ้าคุณเลือกผมอะอยู่กับผมอยู่กับที่บ้านคุณตัดชีวิตมัน
Yeah, ชีวิตสู้ครับ
ออกไปเลย ไม่ต้องยุ่งกับ มัน
What's your favorite Thai food?
บ้าไปแล้วมั้ง
Durian. I love
ดูจริงงั้นดู เช้ายันเย็น
You've been here for weeks. You also
ถามไปได้
I haven't had it, so I just can't wait.
ว่าจะเลือก ใครฉันก็
Okay, you know what?
เลือกแจ็คสันหวัง
Until the last day I'm here, I'm gonna eat the whole day.
แต่
ดูจริงดูจังอะ
อุ้ยดูถอดฟันด้วยนะใครเจ้า
I love durian so much.
ถ้าคุณเลือกมันคุณไปอยู่กับมันอะจบผมไม่ อยากคุยอะไรมากแล้วแต่ถ้าคุณ
It's just the
เลือกเลือกผมนะ
texture of the creamy and like Firm or soft?
ฉันเพิ่งดูตะกี้นี่เอง
โหแม่งดู
Soft, but
Mushy, mushy.
เช้ากลางวันเย็นแม่งเป็นหัน
you the
ข้าว ปลากินไม่กินเลย
some part on the
มั้ง
on the outside,
น่ารักมากเลย อะ
and when you bite it,
ไปอยู่กับมันไป
the the soft inside
ดูสิแค่แค่ฉัน
uh texture just
คิดฉันก็มีความสุขแล้วแต่อยู่กับคุณนี่
just
<laughs> อยู่มาตั้งกี่ ปี
covers your your mouth.
แปดปีแล้ว เท่าไอ้ประยุทธ์ยังไม่มี
You get me? Like a blanket, like a cushion.
ความสุขเลย
Okay. And then it's like cheesy inside,
ดูจริงดูจังเลย
แจ็คสันหวังฉันดูแค่นี้ฉันก็มีความสุข
creamy. So
แล้ว
ไอ้เนี่ยแจ็คสันหยางไอ้แจ็คสันหยาง
hard on the outside, cheesy on the inside, hard on the skin. Hard on the skin.
ดูสิแค่มันพูดก็มีเสน่ห์แล้ว
And then when you bite through, it's just mushrooms.
ฉันก็มีความสุขแล้วแต่คุณนี่อยู่มาแปดปีความสุขอยู่ตรงไหนเนี่ย
Have a durian party. You like durian?
พอเหอะ
I love durian.
เลิกดูได้ใช่ไหม
I love durian so much. I like durian desserts.
เดี๋ยวมาเตะโทรศัพท์แตก
Really?
กินไป เถอะ
Like durian cakes.
เดี๋ยวฟันหลุด
Yeah, like durian, and then they have like an ice
หมดปาก
ดูจริงดูจัง
cream in the middle with like
เหรอ
กินเข้าไป
cream, and then together it's just
ห้ามพูดไม่มีสิทธิ์พูด
I think it's the best
กินกินเข้าไปอย่าพูด
เลิกกับมันได้เหอะ
invention on earth.
รำคาญแล้วไอ้เจ๊สัญญังอะไรเจ๊สัญญังหวังอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ Jackson Wang
แม่ง
สวัสดีครับ
ทำให้เมียกูติดจน
ผมรักคือการแซ่บ
แจ็คสันหวัง
เออแจ๊สังยังอะ
แจ็คสันหวัง
แจ็คสังหวัง
แจ็คสัญญาแจ็ค อะไรนะ
This time around, they've taught you more.
แจ็ค
I've seen you at events.
แจ็คสังหวัง
I've been teaching you a lot of Thais.
ไม่ใช่ แจ็คสันหวัง
What, what's your number so far for the past week?
แจ็คสัง หวัง
ทำไม
ทำไม
ทำไม like why
Uh-huh.
ทำไม and then คุณชื่ออะไร
พูดแล้วเสียหายหมดเลยพระเอกฉัน
คุณชื่ออะไร
What's your name? What's your
รู้ไหมเขยฉันนะเขยในดวงใจฉันเลยน่ะเขยไทยอะ
โอ้ไปเถอะไปไปอยู่กับมันไป
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องอยู่กับผมอะ
Use this
เลิกกับผมไปอยู่กับมันมาละ
แจ็ค
โอ้โหพูดอยู่นั่นแหละ
แซ่บมาก
แซ่บ
จะไปหรือเปล่าล่ะ
พูดจริงไหม
Z A
จริง
พูดต่อหน้าพระ
แซ่บมาก
แซ่บมาก
Yeah.
What does that mean?
พี่แจ็ค is very hot.
แม่ง ติดอย่างก็ติดเกม
Oh no, I can't see that.
Yes, you can.
น่ารักผู้ชายอะไรน่ารักขนาดนี้
แจ็คสัน
น่ารักไปอยู่กับมันไป
Yeah.
แจ็คสันครับเล่าให้
ก็จะไปอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไล่แล้ว
ไปเถอะไป
ชีวิตของคุณตอนนี้เป็นยังไง
เราจะบอกว่า
ยิ่งพูดยิ่งให้
สู้ชีวิตแต่ชีวิต
เสียอารมณ์ ไป
สู้ครับ
อะไรนะครับ
ผมสู้ชีวิตแต่